มาแกะกันค่ะทุกคนของที่เราสั่งมาในวันนี้นั่นคือ ผลิตภัณฑ์จาก BYI Aloe Bee Gel ค่ะทุกคนจะบอกว่ามาแบบว่าปริมาณกำลังดีเพราะว่าขวดนี้นะคะทุกคน 50 ml ใช้กันยาวไปยาวไป คือสำหรับตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบว่า ผิวขี้แพ้ทั้งหลายอะไรประมาณนี้ต้องการความชุ่มชื่นนะลดเลือนริ้วรอยได้อีกต่างหากนี่เดี๋ยวพาไปดูนี่ค่ะทุกคนพอบีบมาเนี่ยสีมันก็จะเป็นแบบว่าสีแบบเหมือนแบบเหลืองอ่อนๆแบบนี้แล้วจะบอกว่ากลิ่นหอมมากเดี๋ยวไปทาให้ทั่วใบหน้าให้ดูเลยทุกคนปาดปืดปาดปาดเข้าไปแบบนี้ทุกคนจะบอกว่าจริงๆอะใช้นิดเดียวเพราะว่าแบบว่าเนี่ยแค่ทาอันนี้คือแบบว่าเต็มหน้าแล้วอะทุกคนอะพอเหลือใช่ไหมนี่ค่ะปาดลงไปที่คอไหนๆหน้าสวยแล้วคอก็ต้องสวยด้วยนะทุกคนนี่สวยๆดีๆแบบนี้ทำยังไงสนใจคลิกลิงก์สั่งซื้อกันเลยสิจ๊ะของดีจ้า
ถ้าหากว่าเราเนี่ยชื่นชอบสินค้าตัวไหนที่เราเอามารีวิวนะคะ แล้วก็อยากจะกดสั่งซื้อบ้างง่ายๆเลยค่ะ มาตรงคำอธิบายคลิป ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็กดตรงที่เพิ่มเติมไปเลย มันก็จะเด้งมาให้ที่คำอธิบายคลิปให้นะคะ เราเนี่ยจะใส่ทั้งลิงก์สินค้า แล้วก็ราคาสินค้าเอาไว้ให้นะคะ ทั้งของแอป Lazada แล้วก็แอป Shopee นะ ก็เลือกกันได้เลยนะคะว่าคุณมีแอปไหนนะคะสมมติว่าเรามีแอป Lazada นะเราก็จะคลิกลิงก์ไปที่แอปสินค้าของ Lazada เลยนะคะทุกคน มันก็จะเด้งไปให้ที่หน้าแอป Lazada ให้เราเลยกับสินค้าตัวนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้ราคาถูกนะ ก็ไปเก็บโค้ดส่งฟรีเงินคืนกันก่อนสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ